กินยำขนมจีนค่ะเพื่อนๆยำขนมจีนกับผักสดกัน ไป มันร้อนนะคะ ตอนนี้ที่เมืองนอก อากาศค่อนข้างจะร้อนมากๆเลย กินให้หมดไปเดี๋ยวลุงแก เหม็น คะน้า อากาศมันร้อนอ่ะ เขามาถึงบ้านแล้วเหม็นเหม็น เหม็น เหม็นกะปิ ก็เลยมากินให้หมด เอามายำ เอาขนมจีนมายำ กะปิกินให้หมด จะได้เอาไปล้าง เอาไว้นานก็ไม่ได้ เพราะอากาศมันร้อนใช่ไหม เป็นไข่ กินไข่ อยากกินก๋วยเตี๋ยว แล้วพรุ่งนี้กินก๋วยเตี๋ยวเนาะ กินเสร็จเดี๋ยวพาไปดูสวน แตงกวา พาไปดูลูกแตงกวาเนาะ กินไข่ไป แป๊บนึง หนูชอบกินไข่กับแม็กกี้หรือใส่น้ำปลา แม็กกี้เราอยู่ไหน ชอบกินไข่กับแม็กกี้ค่ะเพื่อนๆ โอ้ อันนี้มันเป็น แบบว่าไข่มะตูมแน่เลย มันเป็นไข่มะตูมค่ะเพื่อนๆ เนี่ย กินไข่ไปแล้วลูก กินไข่อันนี้ไปอีก จะเหลือแล้วว่าจะไม่อิ่ม อิ่มแล้ว เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู สวนกันดีกว่า เนาะ พาไปดูแตงกวา เมื่อวันนี้เก็บไปได้วัน วันนี้เก็บไปได้ลูกหนึ่งใหญ่มากเลยกินไปแล้วตอนสดอ่ะ ไปค่ะ อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวไปกัน สวัสดี เดี๋ยวเรามีงานทำแล้ววันนี้ เด็ดหญ้า นี่ไงงานของเรา เมื่อเช้ามาแหวกหา อันนี้ ไปค่ะเดี๋ยวไปดูกัน ลูกแตงเขาโต เพื่อนๆเห็นปะ เไม่แน่ใจเมื่อเช้าเอเด็ดตรงเนี้ย เนี่ยเมื่อเช้าเอเด็ดตรงเนี้ย ซึ่งเราแบบว่าแปลกเอ้ยมีตรงนี้อีกลูกหนึ่งอะดูสิ เห็นไหม เนี่ย เพื่อนๆเห็นปะ เห็นปะ โอ้ยเขาซ่อนอยู่ซึ่งเราบอกว่าเฮ้ยซ่อนอยู่ได้ยังไงเมื่อเช้าเราเด็ดตรงเนี้ย จริงๆเราน่าจะมองเห็นแต่เราดันมองไม่เห็น <laughs> นี่ก็หลงอยู่อีกลูกหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เพิ่งมาเจอเนี่ยถึงได้พาเพื่อนๆมาดูกันไง ตรงนี้ก็ จะพาไปดูนะ พาแหวกดูฮะตรงนี้ก็ลูกหนึ่งนะ ดูซิมีตรงไหนอีกเปล่า มีตรงไหนเปล่าตรงนี้กำลังจะขึ้นค่ะ ตรงนี้กำลังจะขึ้น ตรงนี้กำลังจะขึ้นค่ะ ก็ได้กินอยู่นะคะเพื่อน ได้กินอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ได้กินนะ ปลูกแตงให้ปลูกง่าย ถามว่าเอใส่ปุ๋ยอะไรไหม ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยค่ะเพราะว่า ตอนนี้เราปลูกแบบธรรมชาติอยู่เราไม่ได้บำรุงอะไรเขามากขนาดนั้น เนี่ยซึ่งเป็นอันเนี้ย เขาเรียก วิตเตอร์โกนะ เอจะปล่อยให้เขาขึ้นนะคะเพื่อนๆปล่อยให้เขาขึ้นตามธรรมชาติ ถ้าไหนหนอนเจาะเราก็ต้องเอาออกเนาะ ให้เขาห่อค่ะ นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ อันนี้จะเป็นใบโหระพา เนี่ยเพาะเขา เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะจับแยกกระถาง นี่ใบแมงลักที่เด็ดไปกินบ้างแล้ว นะคะเพื่อนๆนี่ไง ต้องไปแหวกหาค่ะเพื่อนๆพอดีเอไม่ได้ตัดใบ ถ้าตัดใบนี่จะมองเห็นเลย พอดีไม่ได้ตัดใบก็ต้องไปแหวกหาไอเนี่ย ถั่วแดง นะคะ ต้องแหวกหาถั่วแดงเต็มเลย ตรงนู้นก็เต็มอ่ะใบเต็ม ต้องตัดใบทิ้งนั่งอะไรเงี้ย เราไม่ได้ตัดไปกิน เราก็ขึ้น ภูมิใจมากเลยแตงกวาเรา ยังเหลือให้เราเก็บอีกลูกหนึ่ง เสร็จจาน เสร็จจาน ให้เขาขึ้นตรงนี้ เพื่อน ขึ้นไป ผัก บุ้งสูงแล้ว เดี๋ยวต้องเด็ดใบให้เขาแตกเนาะผักบุ้งฝั่งเนี้ย เด็ดใบให้เขาแตก ก็ปล่อยเขาอะค่ะ ปล่อยเขาตามธรรมชาติไป จะรอดูว่า เดี๋ยวจะดึงอันนี้ออกแล้วค่ะจะดึงดอกไม้ออก เอาพริกมาปลูก จะรอดูว่า เขาจะห่อแล้วจะเป็นยังไงตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย นะคะเพื่อนๆอุ้ย นี่ เห็นไหม เห็นไหมล่ะ เห็นไหม เขาก็มีกินเล็กๆน้อยๆของเขาไปโดยเขาไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะเพื่อน ซึ่งใบเนี้ยข้างในบ้านนะเขาเกือบสุกแล้วนะคะแต่เอ๊ยังไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ ในบ้านเขาเกือบสุกแล้วนะ เนี่ยอันนี้ก็มี นะ ไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะหน้าอาจจะโทรมนิดนึงเพราะเราไม่ได้แต่งหน้า นะคะเพื่อนๆ <laughs> เราจะรีดผ้าเราก็เลย แต่งตัวอย่างนี้แล้วเราก็ อยู่บ้านแต่อยู่บ้านเราก็จะแต่งตัวอย่างนี้ค่ะมันร้อนช่วงนี้อากาศมันร้อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย